นี่จะเป็นคลิปย้อนหลังนะครับจากไลฟ์ของผมเองนะครับก็จะเป็นคลิปอ่าน patch นะครับเกี่ยวกับเกม Black Desert เนาะจะเป็น patch ของ Global Lab นะครับในวันที่ 20 เดือนกุมภานะครับปี 2026 นะก็เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนะไปดูกันดีกว่านะครับโอเค เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนอะจะเป็นการปรับปรุงตัวละคร อันนี้จะเป็น วอร์ริเออร์ นะครับ วอร์ริเออร์ เนี่ยอ๋อก็คือไอ้พุ่งแทงก็คือ skill วิ่งจะไม่ฟื้นฟู stamina แล้วแล้วก็ไอ้ skill วิ่งอีกอันหนึ่งของมันเนี่ยไอ้วิ่งคาบ้าคลั่งที่ว่าวิ่งเป็นสีแดงเนี่ยมันจะมีป้องกันด้านหน้า แล้วก็ เป็นการต้านทานผิดปกติคืออะไรอ่ะ
Perfect Guard เนี่ย
Perfect Guard ถูกไหมมันแปลไทยมามันอาจจะมั่วๆหน่อย
เหมือน เหมือนวิ่งตั้งโล่อะ
แล้วก็มีแก้ไขให้ตัวละครหมุนตามอ๋อก็คือมันแก้ไขเพื่อให้ตัวละครไม่หมุนตามทิศทางของกล้องขณะที่การจะอ๋อก็คือมันจะหมุนไม่ได้แล้ว
หมุนตามเมาส์ไง ใช่ เป็นทางตรงอ่ะเออ
อ๋อก็คือเป็นทางตรงเลยมันหมุนไม่ได้แล้วแต่มัน Perfect Guard ให้แค่นั้นแหละแล้วก็ไอ้ skill งัดเนี่ยมันจะใช้รู้สึกว่าเหมือนมันจะปรับเปลี่ยนให้แบบพวก CC หรือพวกอะไรเงี้ยที่มันอยู่ใน skill อ่ะใช้กับมอนได้เท่านั้นแล้วก็ไอ้ skill เนี่ยเอฟเฟกของจินนะมันจะไม่มีโอกาสคี 100% ถูกลบออกไปแล้วแล้วก็
ใช่
skill เฮียอะไรวะ skill เนี้ย
จำได้ยัง
อ๋อ skill งัด
เออ front guard
เกละ โอ้มี front guard ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ skill เนี้ยแล้วก็มี skill นี้ skill นี้เนาะ skill นี้เมื่อใช้จะมีโอ้โห perfect guard แล้วก็ไอ้ลอยอ่ะเป็น CC ลอยเนาะจะใช้ได้เฉพาะกับ monster ส่วน skill นี้ก็เอาง่ายๆคือว่าใช้อย่างเงี้ยจะไม่ฟื้นฟูขณะใช้ skill ก็คือมันจะไม่ฟื้นฟู stamina แค่นั้นไม่มีอะไรมาก แล้วก็ skill นี้เมื่อศัตรูอยู่รอบหนึ่งตัวขึ้นไปเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จะเป็น15% แล้วก็10วิเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ลดความเสียหายทั้งหมดจะถูกลบออกไปอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเอาลบเกาะออกเหรอเดี๋ยวผมจะมาอธิบายใหม่นะครับสำหรับ Passive Warrior นะครับซึ่ง Passive เนี้ยที่จริงอ่ะมันจะต้องมี monster หรือคนอ่ะอยู่ในพื้นที่แล้วมันจะทำงานนะครับซึ่งไอ้ Passive ตัวนี้มันจะทำงานแบบ auto เนอะถ้ามันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้ตีเร็วเคลื่อนที่เร็ว 15% แล้วก็ได้ลดป้องกันก็คือได้เกราะแหละเพิ่มขึ้นแต่ทีเนี้ยมันจะตัด เกราะออกแล้วมันจะทำให้เกราะจะทำงานก็ต่อเมื่อศัตรูอยู่รอบๆเราทั้งหมด7ตัวขึ้นไปนะครับอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่มีอะไรก็คือพอใช้ skill แล้วก็ไม่ฟื้นฟู stamina แค่นั้นเอฟเฟกต์ลดความเสียหายถูกลดออกไปเมื่อใช้ skill อ๋อนี่ไงก็คือ skill นี้มันจะมีลดเกราะถูกไหม20ก็คือเอาออกแค่นั้นไม่มีอะไรแล้วก็ skill กระแทกไหลเป็น front guard เป็น front guard พิเศษอีกแล้วถ้า front guard พิเศษอย่างนี้แปลว่าเป็น
เป็น perfect guard
perfect guard ไปเลยแล้วแก้ไขให้เอฟเฟกต์ความแข็งทื่อก็คือเหมือนอ๋อพอมันตีแล้วมันติดแข็งติดช็อตติดอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กับมอนได้อย่างเดียวก็คำอธิบายด้านล่างเนี่ยคือถ้าสมมติเหมือนเราอัพ skill นี้ให้มันเป็นของเบนเนอะมันก็ยังใช้ CC ได้เหมือนเดิมนะครับก็คือมันตัดถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยเบนน่ะมันจะเป็น super armor เนอะแต่ทีนี้มันมีเป็น perfect guard มาให้เลยนะครับก็ถ้าเราอัพอันนี้เพิ่มไปถึงจะใช้ CC ได้นะมันจะถูกเปลี่ยนออกไปนะครับสำหรับCC นะแล้วก็ปรับระยะเวลา cooldown ให้เป็น5วิก็ cooldown นานขึ้นจาก3วิเป็น5วิส่วน skill นี้นะครับ skill คลิกขวาไอ้สีม่วงเนี่ยก็คือเราจะต้องคลิกขวาค้างเท่านั้นนะถึงมันจะออก สกิลนี้เนาะสกิลปั่นแล้วได้เลือดมีโอกาสโจมตีแบบคิเมื่อใช้สกิลนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้มีผลในโหมด PVP ด้วยเช่นกันอ๋อจากแต่ก่อนมันจะไม่มีผลกับ PVP แต่ตอนนี้ก็มีผลแล้วจากคี50
ใช่
ที่ใช้ได้กับมอนก็ตอนนี้จะใช้ได้กับผู้เล่นด้วยก็คือ PVP ด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มโอกาสคีและเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา 3 วิเมื่อใช้จะถูกลบออกไปแล้วอ๋ออันนี้ คี100ก็คือสกิลนี้เนาะพอใช้แล้วมันจะได้ buff เพิ่มอัตราคี100มันจะเอาออกแล้วมันจะเพิ่มใหม่เมื่อใช้สกิลเนี้ยจะได้เอฟเฟกต์โอ้
ตีด้านล่าง
ตีด้านล่างพวก down attack
เอาแท็ก 10%
10% เป็นเวลา 10 วิ
ใช่
แล้วก็สกิลนี้สกิลเดิมเนาะเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายโจมตีอ๋อก็เอาออกจากสกิลนี้เอามาใส่สกิลนี้แทนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นปรับสกิลซึ่งไอ้สกิลเนี้ยมันแปลออกมามันไม่รู้ว่าคือสกิลไหนแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนของPVP ง่ายๆก็คือแม่งเพิ่ม damage อีก2สกิลอ่ะซึ่งแม่งไม่รู้คือสกิลไหนแต่เพิ่ม damage PVP ให้แล้วก็ Ranger
เวกเอาเวก
อันนี้ awake ใช่ไหมมีการเปลี่ยนแปลงไม่ให้สามารถใช้งานได้ในอ๋อก็คือก็แต่ก่อนจะสแปมได้ตอนนี้ปรับมาไม่ให้สแปมแล้วก็ต้องแบบรอ cooldown ถึงจะใช้งานได้แล้วก็สกิลนี้เมื่อใช้ติด cooldown สกิลนี้จะถูกเชื่อมโยงกับอ๋อติด cooldown อ๋อก็นั่นแหละ2สกิลนี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วก็สกิลนี้เนาะพอใช้เสร็จอ่ะมันถึงจะฟื้นฟู stamina หรืออะไรเงี้ยให้เราแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วก็ Ranger ปรับมานิดๆหน่อยๆเอาสกิลสแปมออกก็คือสกิลนี้ ส่วนมูซาเนี่ยมูซาจะเป็นนี่ก็น่าจะเป็น awake เนาะสกิลนี้พอเวลาใช้อย่างเงี้ยก็มันจะไม่ฟื้นฟูนี่ให้ละ stamina พอหลังใช้อะถึงจะฟื้นฟูอะไรอย่างงี้แล้วก็มีสกิลนี้เนาะการเปลี่ยนแปลงเพื่ออ่ะเหมือนกันครับไม่ฟื้นฟู stamina เหมือนกัน สกิลไม่ว่าสกิลนี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์เมื่อเราใช้สกิลเนาะจะเพิ่มโจมตีคือไม่ว่าพอหลังจากปรับเนี่ยสกิลเนี้ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้ก็คือได้พลังโจมตีทั้งหมด 20โอเคสกิลนี้ที่อ่านไม่ออกอ่านไม่รู้เรื่องความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี่ <laughs> น่าจะแก้ไขเกี่ยวกับ ท่าทางตัวละครปะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่มีเนี่ยมี front guard แล้วก็มีตีแล้วลอยแน่ๆเนี่ยไอทางกระแทกกลางอากาศเนี่ยเมื่อโจมตีสำเร็จเนี่ยตีแล้วลอยแน่นอนนะเนี่ยน่าจะพอเข้าใจได้อยู่
ใช่
ก็จากมันเป็นตัวโล่งนะสกิลนี้จากเป็นตัวโล่งจะมี front guard แล้วก็มีการแก้แอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้แบบอย่างเช่นแบบอันเก่าจะเป็นแบบดูลีลาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแก้ให้มันดีขึ้นอะไรให้มันเร็วกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการคำนวณความเสียหายการต่อสู้อ๋อก็คือแบบ damage PVP แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสกิลนี้ก็อันนี้ก็ปรับเหมือนกันปรับ damage PVP เพิ่มขึ้นก็ไม่มีอะไรมากก็ปรับเปลี่ยน damage PVP ส่วนสกิล what the fuck สกิลตาบาป ก็ผลของสกิลได้รับการเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับระยะอาจจะตีไกลขึ้นอะไรอย่างนี้แค่นี้ไม่มีอะไรมากอู้นินจาว่ะ นินจาสืบทอดไม่มีอะไรมากปรับ
เนื้อพิษ
nerf ความเสียหายพิษก็สกิล2สกิลเนี้ยมันจะมีพวกค่า stat พิษเนาะก็โดน nerf ไป
skill เนี้ย passive อะเวลานินจามันใช้
200
skill อะไรก็ช่าง มันจะติดพิษเสมอเว้ยติดพิษ
อ๋อ ก็คือมันจะติดพิษเสมอ ก็จากที่ว่ามันติดพิษ
ใช่
180 มันจะเหลือแค่ 140
ลดเหลือแค่ 140ใช่
โอเค แต่ skill ที่ถูก buff มาก็คือ skill เชี่ยนี่ skill แทงเนี่ย damage PVP แรงขึ้นโห20กับ20 เปอร์เลยนะเนี่ย แรงขึ้นนะเนี่ย
อืม
จาก 28 เปอร์อะเป็น 41 เปอร์ แล้วก็จะมีแม่น้ำมุ่งสู่หัวใจ ก็ได้ damage PVP เพิ่มขึ้นจาก 31 เปอร์เป็น 43 เปอร์
เออแทงหัวใจอ่ะ
ก็ ได้ buff เอาง่ายๆคือได้ buff แค่ 2 skill แล้วก็โดน nerf เรื่องพิษ ประมาณนี้สำหรับนินจาสืบทอด ส่วนไอ
เซฟเซฟ
เสก เสก awake ช่วงเริ่มต้น อ๋อ มีการปรับเปลี่ยนในนี่เหรอ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันปรับเปลี่ยนเหมือนเวลาเราใช้ skill หรืออะไรอย่างเงี้ย คือช่วงแรกๆ มันอาจจะไม่เป็น iframe แล้วพอมาช่วงหลังเป็น iframe อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็น iframe ทั้ง skill แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
skill เนี้ย น่าจะใช่นะ เท่าที่แบบอ่านแล้วก็แบบพอเข้าใจอ่ะ
skill เนี้ยมันคือ skill ที่มันปาหอกมันอะขึ้นไปข้างบน
ปาหอกขึ้นแบงบนถูกไหม
เวลา มันเปลี่ยนนะมันปาขึ้นไปอ่ะจะเป็น super armor พอหายตัวไปแล้วถึงเป็น iframe แล้วก็ลงมาเป็น super armor
เอาง่ายๆคือแบบแก้ timing iframe อ่ะ เออ แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
ส่วน skill นี้นะครับที่ผมอ่านแล้วก็เข้าใจเนอะจากแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น iframe แล้วก็จะเป็น super armor เนอะแต่ทีเนี้ยพอหลังปรับอ่ะมันจะเป็น iframe แล้วก็จะเป็น perfect guard นะครับอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สกอร่าก็คือสกอร่า skill นี้คือ skill ที่เวลาเรากระโดดขึ้นไปด้านบนหรืออะไรเงี้ยแล้วเรากด spacebar หนึ่งทีมันจะหมุนแล้วก็ทุบเนาะซึ่งมันจะมี skill super armor เนี่ยเหมือนจะถูกปรับเปลี่ยนให้มีผลจากการทำงานกลางอากาศโดยไม่รวมถึงสถานะคงกระพันที่เกิดขึ้นเมื่อตัวละครหายไป ก็คือ skill เนี้ยไม่มีสถานะคงกระพันแล้วน่าจะเป็น super armor ตลอดต่อให้ตัวละครมึงลอยอยู่ข้างบนเงี้ยก็ไม่เป็นละไม่เป็น iframe แล้ว แล้วก็เอฟเฟกต์คงกระพันระหว่างใช้ skill งานอากาศถูกเปลี่ยนเป็นเกราะอ๋อก็คือแต่ก่อนมันจะเป็น super armor แล้วพอกระโดดขึ้นไปหายตัวเงี้ยจะเป็น iframe ถูกไหม
เออมันก็เป็น super armor หมดเลย
เออก็คือ skill เนี้ยจะเป็น super armor หมด ไม่มี iframe แล้ว แล้วก็เอฟเฟกต์คงกระพันระหว่างการโจมตีอากาศ skill นี้เหมือนกันนะไอ skill รูปเท้าเนี่ย ซึ่งน่าจะอยู่ในคลาสแรกถ้ากูจำไม่ผิดก็คือ skill นี้ที่เวลาเรากระโดดหายตัวอะไรอย่างเงี้ยจากมันเป็น
ตัว
iframe เงี้ยก็เป็น
ตัวแฟน
super armor
แต่
เหมือนกัน แล้วก็ระยะเวลาคงกระพันของ skill นี้ลดลงประมาณ 0.3 วิ ในส่วนของ Red Eye นะครับ skill แรกเนี่ยเปลี่ยนจาก CC นะครับที่เคยใช้กับคนได้เนอะก็เปลี่ยนไปใช้กับมอนเท่านั้นแล้วนะครับสำหรับ Red Eye skill นี้เนาะจะเป็น skill WF เนาะส่วน skill ถัดไปนะครับก็จะเป็น skill อีกหนึ่ง skill นะครับที่จากแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้ CC ได้กับมอนนะแต่ตอนนี้ก็คือถูกปรับให้ใช้ได้ในโหมด PVP แล้วเหมือนกันนะครับก็คือ skill Shift F เนาะ skill นี้เนาะแล้วก็โดน nerf damage อ๋อไม่ดิจะบอกว่าโดน nerf damage ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มนี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเพิ่ม แต่ damage PVP ลดลง
ใช่
จะบอกว่าโดน nerf damage ไม่ได้ครับพอๆกันแหละไม่ต่างกันเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเพิ่มไง
มาติน
ใช่ไม่ต่างกันมากแล้วก็ความเสียหาย skill นี้ถูกปรับก็คือ
มอนอาจจะแรงขึ้น
ต้องบอกว่ามันเหมือนมันปรับมาให้ตีมอนแรงขึ้นแต่ damage PVP มันยังแบบโอ้ยอันนี้แรงขึ้นนะไม่ได้โดน nerf ขนาดนั้นก็โดน nerf นิดหน่อยแค่นั้นแหละ หงอคงเนี่ย skill นี้เอฟเฟกโอ้โหมันปรับ
เออดิ
โอ้ยมันปรับเยอะเนี่ย
skill ขวดยาคือ skill ดูดน้ำเต้า
เป็น passive อัญเชิญร่างแยกถูกไหม
passive มันอะ ใช่คือ
แล้วก็มี
เวลา หงอคงมันเล่นอะเวลามันแปลงร่างเข้าโหมดน้ำเต้าเต็มอ่ะ จะมีมันจะต้องเขาเรียกอะไรมันจะต้องเก็บขนมันอ่ะ buff ขนอ่ะ buff ขนวูคองอ่ะแล้วมันจะมีร่างแยกออกมาเวลาใช้ skill กระบองใหญ่อ่ะ เนี่ยบาง skill อ่ะ มันปรับที่ปรับอะนะ patch เนี้ยมันปรับให้ไม่ต้องมีขนมันก็มีร่างแยกได้เลย
โอ้ปรับให้ดีขึ้น
ซึ่ง ไอ้ต้องถาม main ให้ที่เล่นอ่ะดีไหมอันนี้กูไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมีอะไรอีกไหมเพราะว่าไม่รู้เรื่องเลยอ่ะมันปรับเยอะมากอ่ะ
เวลามันแปลงร่างเป็นร่างไอ้นี่มันร่างลิงเทพมันอะฉีเทียนต้าเซินมันอะ skill อะมันจะกว้างขึ้นแล้ว
โอ้
skill ส่วนใหญ่อะมันจะเขาเรียกอะไรวะมันจะกระโดดเข้าหามอนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยบางอย่างมันก็ไม่ต้องแบบแปลงร่างอะไรเงี้ยมันจะกระโดดเข้ามอนได้เลยอะไรเงี้ยกระโดดเข้าหาคนได้เลย
อ๋อ อ๋อ
มันปรับที่มันปรับอะประมาณนี้
เหมือนมันปรับให้ใช้ skill ได้เลยโดยไม่ต้องเก็บน้ำเต้าไม่ต้องเก็บอะไรแล้วก็
ประมาณนั้นคือ mechanic การเล่นง่ายขึ้นหน่อย
buff ให้มัน มีวิธีการเล่นที่แบบง่ายขึ้นถูกไหมแล้วก็นี่ไงอย่างที่บอกก็จะเป็น skill นี้เนื้อ3 skill อะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากเอฟเฟกต์เนี่ยเส้นผมอะไรของมันเนี่ยอย่างที่บอกจะมีร่างแยกออกมาตลอดเลยป่ะทีเนี้ย
ใช่โดยไม่ต้องเก็บขนแล้ว
ไม่ต้องเก็บขนนี่เท่าที่เข้าใจเนาะแล้วก็จะมี skill นี้อันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้แม้อยู่ในสถานะปกติก็ยังคงเหมือนอยู่กับสถานะ
ไอ้สอง skill เนี้ยปกติถ้า
ก็คือ2 skill เนี้ยมันจะมีสถานะไอ้เชี่ยเนี่ยตลอดถูกไหม
ใช่คือปกติอะถ้ามันไม่มีสถานะลิงเทพมันจะกระโดดไปนู่นไปนี่ไม่ได้
อ๋อก็คือตอนนี้คือ2
ต่อจากเนี้ยมันจะกระโดดได้ตลอด
skill เนี้ยจะไม่ต้องจำเป็นต้องมีสถานะเชี่ยนั้นแล้วก็ skill ก็เหมือนเดิมใช้ได้เลย
ใช่ใช่
โอเคประมาณนี้สลับวูคองเนาะ2 skill 3 skill 3 skill นี้ไม่ต้องเก็บเส้นขนแล้วก็จะมีร่างโคลนออกมาพอเวลาใช้ส่วน skill นี้ก็อยู่สถานะไอเทพลิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็สามารถกระโดดยงเยงยงเยงได้อะไรประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้ส่วนตัวอื่นไม่มีแล้วมีแก้ไขปรับเปลี่ยนแปลงคลาสมีเทคนิคการเล่นอะไรนิดหน่อยปรับให้ดูธรรมชาติขึ้นแก้ไข
อ่า
bug นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวก Dark Knight ที่มีการแก้เนาะพวกมุมกล้องพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของทวีปฝั่งเอดาเนียเนาะที่จะมีพวกพื้นที่ล่าสัตว์มาใหม่
ใช่
ก็จะเป็นพวกช้างที่มันมีมาใหม่เนอะแล้วก็มีแพะมีปู มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซึ่งจะเป็นพื้นที่ล่าใหม่แล้วก็จะมีพวกของพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันได้ แล้วก็จะมีพวก ของตกแต่งบ้านอันใหม่เนาะใช่ buff มันเหมือนกันหมดเลยแค่เพิ่มมาแบบให้มันแบบใหม่อ่ะเออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรละ
ที่ใหม่
ให้ดูแบบเออกูอวนใหม่นะอะไรเงี้ยแต่ buff ก็เท่าเดิมอะไรเงี้ยนี่ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของมันเนาะนี่จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกของ craft ที่มันให้ craft เนาะซึ่งอันนี้แปลออกมาก็อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูจริงแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นของ craft แล้วก็จะมีพวก อันนี้อะไรเนี่ยเฟอร์นิเจอร์กิลอ๋ออันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของกิลโอเคก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แค่นี้แล้วก็มีการแล้วก็อีกอันหนึ่งอ๋ออันนี้แจ้งอัปเดต
มันประกาศเลื่อน
เฮียอะไรสักอย่างเนี่ยของการ PVP สงครามเนี่ย มี
นี่
เลื่อนมันเลื่อน
รถแมปมันเลื่อนไงไอ้นี่มันเลื่อนไป3คอนเทนต์ตอนเนี้ย
มันเลื่อน ใช่มันเลื่อนอันนี้จะมันก็เขียนบอกไว้ก่อนอ่ะจะมีบาง
วอโน
พวกอัปเดตบางเนื้อหาอะไรเงี้ยก็โดนเลื่อนออกไปอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นที่ ฟาร์มอันใหม่นะครับก็จะเป็นที่ฟาร์มใต้น้ำข้างล่างเนี่ยเราจะมีชั้นล่างอีกที่ว่ามันเป็นดอกแหวนทุนกาดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการปรับเพิ่มเข้ามาใหม่เป็นพลังโจมตี395แล้วก็พลังป้องกันเป็น460ก็เทียบเท่ากับดวงดาวแล้วก็พวกของ drop อย่างเงี้ย ซึ่งแปลไทยไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนพวกของ drop ที่มันเอาไว้ทำเนี่ยเอาไว้ทำ gem ใหม่แล้วก็จะมีพวกสีพวกอะไรชุดเหมือนเดิมถูกไหมจะมีแหวนทุนกาแล้วก็แหวนเดโบริก้าแล้วก็พวกคิตตันนั่นแหละ
สี ใช่
แล้วก็จะมี
ตั้นใหม่
คิตตันใหม่ที่มัน drop แล้วก็ผลึก
ก็
อะไรสักอย่าง
มะนาวมะนาวใหม่
อ๋อแล้วใช่แล้วก็มะนาวใหม่ที่บอกเนอะมันจะมีมะนาวอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นอันไหนวะมะนาวใหม่นี่จะเป็นอันนี้ที่มัน
มะนาวม่วง
drop เพิ่มมาอีกก็คือจะเป็นที่เก็บเฟลอันใหม่ ส่วนอันนี้จะเป็นเวลาเรากดไฟอากีนนะครับก็จะลดตัวละ9นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหินใหม่นะครับที่ drop ออกมาแล้วก็เอาไว้ทำ gem ใหม่ซึ่งไอ gem ใหม่เนี่ยเท่าที่พี่อ่านบอกมาคือมันจะเอาไปผสมกับไอ gem พวกนี้ถูกไหมเนี่ย gem พวกขาวๆสีน้ำเงินเนี่ยไอพวกเนี้ย3อันเนี่ยถูกไหม
ไอ้ซื่อตรงแน่วแน่อะไรพวกนั้นอ่ะ
ก็คือไอซื่อตรงแล้วก็ไอแน่วแน่เปี่ยมล้นเนี่ยซึ่ง3อันเนี้ยมันจะเอาไปทำเป็น
แน่เปี่ยมล้น
gem ใหม่ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่าใช่เปล่าแต่ข้อมูลเท่าที่เนี้ยก็น่าจะใช่นะเซต gem พวกอะไรเงี้ยมันจะเอามาแทนพวกเนี้ยได้เปล่าไม่รู้นะน่าจะเอามาแทนได้หรอมั้งเอามาแทนอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกโจมตีมอนเพิ่มขึ้นไปอีกจากที่แบบเราใส่เป็นต้านทานเงี้ยพวกสลบพวกล้ม25 เปอร์อย่างเงี้ย เราก็มาใส่อันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพลังโจมตีมอนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยที่พี่อันบอกก็คือ gem สนามรบแดงทั้งหมด3อันที่เราออกก็คือเป็น gem ที่เกี่ยวกับต้านทานไอ้พวกนี้หมดเลยถูกไหมก็จะเป็นถ้าใครมี gem สนามรบแดงเนาะที่เป็นเกี่ยวกับต้านทานอ่ะมันจะเอาออกหมดเลยใครที่มีอยู่ก็พอมันลบออกเนี้ยมันก็จะเอาเงินมาให้เราคืนอะไรประมาณนี้และอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ monster นะก็ไม่มีอะไรมากอันนี้
บนก็รีเซิร์ชชั้นบนมาให้ใหม่
อู้เดี๋ยว ชั้นบนมีให้ฟาร์มใหม่ด้วยนะ ชั้นบนก็เป็นพลังโจมตี
ใช่
300 ป้องกัน 400 นะซึ่ง
300 ใช่
อันนี้ผู้เล่นใหม่ก็ไปฟาร์มได้นะ ซึ่ง
แหวนเดโบมีแหวนสุสาน
ไม่ได้โหดด้วยนะมีแหวนเดโบด้วยนะ
มีแหวนการค้าด้วย
มีแหวนการค้าด้วย
กดใบ drop ได้เลยด้วย
กดใบ drop ได้แล้วด้วย แต่ขยะก็ไม่ได้แพงนะ อันนี้ผู้เล่นใหม่ก็ไปฟาร์มได้อยู่นะ ด้านบนนะมีแหวนเดโบ มีแหวนการค้า อะไรก็ว่าไป แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแหละ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว นี่ก็ปรับเปลี่ยนพวกมี quest รายวัน มี quest รายวัน quest ที่สามารถ ทำได้ในชั้นบนและชั้นล่าง ถูกลบออกไปแล้วเพิ่ม quest ใหม่ อันนี้จะเป็น quest รายสัปดาห์มาแทนอะไรอย่างนี้แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ปรับปรุง ความสะดวกในการเดินทางภายในซากปรักหักพัง อ๋อ เหมือนจะปรับเปลี่ยนให้ไปคุยกับ
มีแค่
NPC แล้วก็เข้าไปคือไปส่งมอบชิ้นส่วนใต้ทะเลลึกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยจากแถวๆนี้จะเป็นหมู่บ้านเวเลียนก็จะอยู่ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็อันนี้จะเป็นเกาะ
ไหนวะ อีโมคือตัวไหน
อิริยา สุสานดวงดาวนี่รู้สึกเหมือนจะโดนปรับพวกสีพวกอะไรอย่างเงี้ย ปรับให้ drop น้อยลงก็คือได้ยากขึ้น
ใช่
พวกสีพวกอะไรอย่างเงี้ย ปรับให้ได้ยากขึ้น อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ quest เป็นรางวัลไอ้เหี้ยชัยชนะอะไรของแม่งก็ไม่รู้แต่เป็น quest นะเป็น quest ใหม่ชนะ monster แต่ละตัวน่าจะเป็นในพื้นที่ของ สุสานดวงดาว แล้วก็ไอเจฟินโรสอะไรนั่นแหละ มีการปรับ quest ใหม่ โอเค แล้วก็ item ใหม่เนาะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะที่มันจะมี drop ในสุสานดวงดาวไอ้ไม่ใช่ไม่ให้ดิที่ใต้น้ำเนาะแล้วก็จะมี drop สุสานดวงดาวด้วย แล้วก็ไอเจฟินโรสปะพี่อัน
ใช่ใช่
ที่เป็นที่โหดๆอะที่โหดที่สุดนะตอนเนี้ยแถวแถวเอดาเนีย แล้วก็สุสานดวงดาวที่มันจะ drop ไอ พวกเนี่ยพวกสีพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ drop ไอเม็ดไอ้นี่ด้วย ปรับมาเนี่ยก็จะ drop พวกเม็ดเก็บเฟลพวกอะไรเงี้ยเนี่ยพวกเฟลพวกอะไรก็เนี่ยตามข้อมูลก็ตามนี้เลยเนาะ ประมาณนี้ ก็คืออันนี้จะเป็นพวกเม็ดที่ว่าพอเราจะเก็บเฟลเก็บอะไรเงี้ย นี่คือข้อมูลของมันเนาะแล้วก็มีพวกใบอ้อนี่ อันนี้จะเป็นมีใบอันนี้มาแล้วก็เป็นใบของ life skill อะไรอย่างเงี้ย
อันใหม่ใบ buff
ใบ buff อันใหม่ของ
หัวสัตว์ใหม่
life skill
ของ life skill เพิ่มชำนาญ
ใบ buff บ้านอะ ใบ buff บ้านที่ของ life skill อ๋อประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นปรับปรุงเรื่อง gem เหรอ
เหมือนกับคำอธิบายให้มัน
อ๋อคำอ๋อปรับปรุงความอธิบายคำ
ถ้าเราสร้าง ให้มันดูง่ายขึ้น
ปรับ ก็เอาง่ายๆคือปรับปรุงคำอธิบายของไอ้ gem พวกเนี้ยให้ดูง่ายขึ้นไม่มีอะไรละแล้วก็คำขอความรู้เรื่องเอฟเฟกก็อ๋อเวลาเหมือน
มี
พอเวลาตรงไหนที่มันมีพวกความรู้ที่เราสามารถไปกดได้หรืออะไรเงี้ยไปจิ้ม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 เงี้ยมันจะมีแสงไอ้เหี้ยเนี่ยโผล่ออกมา
แสงออก
ซึ่งมันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปงมแล้วอะไรเงี้ยว่าเอ้ยกูต้องไปงมตรงนี้นะกูต้องเอาความรู้ตรงนี้นะไม่ละก็คือจะมีแสงไอ้เหี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นมา การเพิ่ม NPC เพิ่มเติมในเมืองใหญ่ๆดังต่อไปนี้ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม NPC เข้ามาในแต่ละเมืองเนาะ ซึ่งบางเมืองมันก็ขาด NPC บางตัวอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มเข้ามาเนาะก็ไม่มีอะไรบ้าง
ใช่
ประมาณนี้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกแม่ค้าขาย อ๋อ ก็ในเวเลียมันจะมีแม่ค้าขายผักขายผลไม้ขายเห็ดเรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ที่คาบิออนปะแต่ก่อนจะซื้อที่คาบิออนถูกไหมพวกแม่ค้าขายผลไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย ที่เวลาเราทำอาหารเราต้องไปเอาตัวไปซื้อที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยในเวเลียก็จะมีแล้ว อะไรประมาณนี้ไฮเดลก็มีเวเลียก็มีอันติโนวาวาเลนเซียกาน่านะมีทุกตัวเลย ใช่แล้วก็มีขายเห็ดด้วยนะนั่นแหละมันเพิ่มมาใหม่หมดเลย ก็ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปแยกกระจายไปตามเมืองต่างๆแล้ว ก็พอเวลาใครทำพวกอาหารพวกอะไรเงี้ยก็ไปซื้อได้แล้วตามเมืองตัวเองอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องออกไปตัวอื่น เพื่อไปซื้ออะไรเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็มีชื่อ NPC บางตัวละครนะที่ถูกจัดระเบียบให้สอดคล้องก็เหมือนถูกแก้ชื่อมั้งอะไรเงี้ย น่าจะแก้ชื่อแล้วก็นี่อาจจะเป็นรายชื่อของ NPC อะไรเงี้ยมีการแก้แบบให้ตัวเนี้ยเป็นแบบมีข้างบนอาจจะเป็นชื่อแล้วก็เป็นช่างไม้ช่างอะไรเงี้ยพวกร้านค้าเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยที่ถูกเปลี่ยน ให้มันดูแบบจัดระเบียบมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรละแล้วก็จะมี interface พวกผู้ใช้พวกแก้ไขตำแหน่งอะไรเงี้ยติดต่อนู่นนี่นั่นพวกสินค้าพวกอะไรเงี้ยในนี้ก็จะเป็นแก้ไขนั่นแหละพวก เรนเจอร์พวกอะไรเงี้ยที่มีการแก้ไขทิศทางของธนูมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วจะเป็นแก้ bug ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีการแก้น่ะชื่อ NPC เห็นปะ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยแก้อันนี้จะเป็นแก้ bug หมดเลยซะส่วนใหญ่เนาะ โอเค patch คร่าวๆก็ประมาณนี้